สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ก็สงกรานต์ปีนี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนครับมีความสุขกับครอบครัวในเทศกาลนี้นะฮะ
ครับผมสำหรับวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางไปนู่นมานี่หรือกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆชาว FreeFire ทุกคนนะคะสงกรานต์นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยและมีความสุขกันทุกคนนะคะ
สำหรับสงกรานต์นี้นะคะใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเล่นน้ำกันให้สนุกเลยค่ะทุกคน
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ก็เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะก็อยากจะอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็ชาว FreeFire นะคะ ได้พบเจอแต่ความสุขนะคะ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเลยหรอ <laughs> ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ อะไรอะ
สุขภาพด้วยครับ
ใช่ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะก็จะได้อยู่เล่นเกมเป็นเพื่อนเรานานๆ
ก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
เล่นน้ำให้สนุกนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วไปเจอกันใน FreeFire นะ